ส่วนฝากระโปรงนะครับผมโอ้โห เข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับพี่กับ Isuzu หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับพี่ตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้เลขไมล์แค่หลักหมื่นนะรถปีใหม่ไมล์น้อยมีปัญหาหรือเปล่าทำไมมาอยู่เป็นมือสองผมกล้าการันตีโครงสร้างให้นะครับพี่ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมล์ไฟไหม้ย้อมแมวนะแต่ถ้ายังไม่อุ่นใจนะครับพี่ผมมีการรับประกันเครื่องและเกียร์อีกสามปีนะครับพี่สามารถเข้าศูนย์ Isuzu ได้ทั่วประเทศเปลี่ยนถ่ายอะไรฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะตัวนี้นะครับพี่เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เป็นเกียร์ manual นะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับผมตัวนี้มีออปชั่นอะไรให้บ้างเรามาดูกันเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมมาพร้อมไฟหน้าแบบไฮโดรเจนนะกระจังหน้าเป็นแบบดำเงานะครับผมตัดด้วยโลโก้ Isuzu แบบโครเมียมสวยๆนะตัวนี้นะครับผมเนื่องจากเป็นตัวเริ่มต้นนะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกให้นะแล้วก็สำหรับใครที่เคาะใจเคาะจอมาผมมีสเกิร์ตให้รอบคันแบบนี้แบบสวยๆเลยแต่ยังไม่พอใครที่ส่งของขวัญหรือกดไลค์กดแชร์เข้ามามีแม็กให้อีกหนึ่งชุดนะพี่ตัวนี้เป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับพี่รหัสยางนะครับสองห้าห้าทับห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด ก็คือยางขอบสิบแปดนะมาพร้อมแม็กสวยๆเลยแล้วก็ที่ครอบดิสเบรกแบบของ Brembo นะครับผมอ่าแบบสวยๆเลยนะครับไฟเลี้ยวนะครับพี่เนื่องจากว่าเป็นตัวเริ่มต้นไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะถ้าเป็นตัว แอล ดี เอ นะครับผมไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ แอล อี ดี ตรงนี้ให้นะครับแต่นี่เป็นตัวเริ่มต้นนะแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันว่ามีอะไรให้บ้างนะครับผมมาดูรอบคันส่วนไฟท้ายนะครับพี่ตัวนี้ออกแบบมาให้แบบโฉบเฉี่ยวนะครับพี่เป็นไฟท้ายแบบโฉบเฉี่ยวให้เลยนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ Isuzu ตรงนี้ให้นะครับผมแต่ก่อนเป็นโครเมียมเดี๋ยวนี้เป็นพลาสติกเป็นสติกเกอร์นะครับพี่ตัวนี้นะครับผมเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ เป็นตัวใหม่นะมีกล้องหลังให้ด้วยนะมีกล้องหลังให้ด้วยนะแล้วก็ติดลายคาดมาแบบ X Series แบบสวยๆให้เลยนะครับผมสเกิร์ตหลังก็มีให้อีกเหมือนกันนะครับเอาง่ายพี่มีสเกิร์ตให้รอบคันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูออปชั่นภายในนะครับพี่ว่ามีออปชั่นอะไรบ้างนะครับผมอ่ามาดูกันนะครับสำหรับออปชั่นภายในนะครับผมจุดแรกนะครับเป็นฝั่งคนขับนะครับเป็นกระจกแบบไฟฟ้านะครับผมฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะแต่คนนั่งข้างจะไม่ออโต้นะครับแต่เป็นไฟฟ้ามี central lock ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ระบบปรับกระจกแบบออโต้แบบไฟฟ้าให้ด้วยนะครับผมด้านหลังนะกว้างๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีช่องเก็บของตรงนี้ให้ด้วยนะครับอ่าส่วนพวงมาลัยนะครับผมตัวนี้มาพร้อม multifunction นะ multifunction มีอะไรบ้างนะครับผมตัวนี้จะเป็นที่ควบคุมบลูทูธนะครับพี่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงปิดเสียงหรือว่ากดเพลงถัดไปได้นะครับผมรับสายวางสายและคำสั่งเสียงได้เหมือนกันนะตัวนี้เลขไมล์แค่หลักหมื่นนะไมล์น้อยนะครับพี่อ่าส่วนตัวนี้นะครับผมเป็นระบบเกียร์ธรรมดานะหก speed เจ็ดเกียร์ถอยนะครับผมเวลาเข้าเกียร์ถอยต้องดึงตรงนี้ขึ้นด้วยนะครับผมส่วนหน้าจอนะครับผมเป็นจอ touch screen แบบหกนิ้วนะครับพี่สามารถเชื่อมบลูทูธรับสายวางสายได้ที่จอแล้วก็เชื่อม CarPlay ได้ด้วยนะครับผมอ่าส่วนระบบแอร์นะครับผมปุ่มนี้นะครับที่ปรับแอร์ออกช่องไหนนะครับสามารถโดนเราขาหรือเราและขาได้ด้วยตัวนี้เป็นพัดลมนะครับผมสามารถปรับความแรงและความเบาได้คือตรงนี้ส่วนตรงนี้สีฟ้าๆนะครับผมเป็นอุณหภูมินะครับสามารถปรับได้เลยว่าอยากให้เย็นประมาณไหนเนาะแล้วก็ เอ ซี เป็นปุ่มทำความเย็นนะครับตัวนี้เป็นที่ไหลเวียนอากาศในรถนะครับสามารถปรับได้นะครับพี่อากาศในรถหมุนเวียนหรือว่าจะดึงอากาศข้างนอกเข้ามาก็คือผลักตรงนี้มาตรงนี้ได้เลยนะครับผมตรงกลางนะครับผมจะมีที่วางแก้วให้อีกสองใบนะแล้วก็ตรงนี้เป็นที่เก็บของให้ได้ด้วยนะครับผมตรงนี้จะมี power outlet ให้ด้วยนะอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับเป็น power outlet นะสามารถเสียบสายกล้องหน้าได้นะครับพี่หรือว่าเป็นที่จุดบุหรี่ได้นะส่วนตรงนี้เป็น อ่า ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมสามารถเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยนะครับผมส่วนด้านบนนะครับพี่จะมีไฟให้นะครับผมไฟให้อีกสองดวงเปิดเป็น manual ก็ได้นะเปิดแบบ manual ก็ได้นะหรือว่าพี่จะกดตรงนี้นะครับเปิด auto เวลาเราเปิดประตูก็ได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นที่เอาไว้แว่นตานะครับผมส่วนตรงนี้ที่บังแดดนะครับใหม่ไม่ใหม่ไม่รู้แต่ที่รู้ยังไม่แกะเลยนะครับพี่พลาสติกยังอยู่เลยนะครับผมทั้งสองฝั่งนะทั้งสองฝั่งเลยพลาสติกยังอยู่ครบเลยนะครับผมแล้วก็สักหลาดนะครับผมยังขาวสะอาดเหมือนเดิมนะครับผมสักหลาดขาวสะอาดเหมือนเดิมเหมือนออกใหม่เลยนะบั้นท้ายก็ดูแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูที่ห้องเครื่องนะครับว่าห้องเครื่องใหม่ขนาดไหนนะครับพี่แล้วก็มีชนมีอะไรมาไหมคานฝากระโปรงเปลี่ยนมาทำสีหรือเปล่าเดี๋ยวผมพาไปชมเลยนะครับผมส่วนฝากระโปรงนะครับผมโอ้โห รถมือสองสภาพป้ายแดงพี่เปิดเครื่องมากลิ่นเครื่องใหม่ๆยังอยู่อยู่เลยนะครับผมตรงนี้สามารถสังเกตได้ง่ายนะครับพี่ฝากระโปรงนะครับผมไม่เคยทำนะน็อตไม่เคยขยับนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวนี้มันจะมีเม็ดอาร์คตรงนี้ให้แล้วนะครับผมสำหรับ Isuzu นะหรือรถปีปัจจุบันนะครับพี่มันจะมีให้หมดแล้วนะเป็นเม็ดอาร์คจากโรงงานนะครับผมคานนะครับพี่คานยังอยู่ที่เดิมนะเหมือนเดิมนะ ใหม่ๆเหมือนเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับแผ่นพงแผ่นเพจอยู่ที่เดิมแผ่นเพจอยู่ที่เดิมนะครับพี่ไม่มีขันนะไม่มีถอดไม่มียิงสลักใหม่นะครับเนื่องจากว่าสีจากโรงงานยังอยู่ครบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบตห้องเครื่องนะครับพี่ดูได้เลยไม่มีการทำอะไรมาสักอย่างเลยนะครับพี่ รถมือสองสภาพป้ายแดงโคตรใหม่เลยเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบสีแต้มจากโรงงานอยู่ครบเลยนะครับแล้วตัวนี้ได้รถแบบเดิมๆไม่มีอุด อี จี อาร์ มานะครับพี่ท่อเดิมเพิ่มเติมแค่ใส่แม็กแบบสวยๆแล้วก็สเกิร์ตให้อีกรอบคันเลยนะครับพี่สำหรับใครนะครับพี่ที่สนใจโปรโมชั่นดีๆนะสามารถเข้ามาหาผมได้เซลเอนะครับพี่หรือทีมงานหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะอย่าลืมนะครับพี่นำแบงค์สิบเข้ามารับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสนหรือคนแชร์นะครับผมรับอีก หมื่น นะสำหรับใครที่สนใจโปรโมชั่นดีๆหรืออยากได้โปรไหนนะครับผมคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะครับพี่และแอดบ้านเขียว เก้าเก้าเก้า เอ็น นะครับหรือโทรมาที่ ศูนย์ หก ห้า สอง สอง แปด เก้า เก้า ศูนย์ สามสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ